สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ นิตยสารหวยงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสาม นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่เสือตกถังนะคะ เสือตกถังงวดที่แล้วไม่เข้าเลยนะคะ ไม่เข้าตัวเด่นตัวรองแล้วก็สองตัวสามตัวเนาะ งวดที่แล้วหลุดนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เสือตกถังเคย เคยช่วยเราเอาไว้นะคะ ช่วงโควิดหยุดไปสามงวด เสือตกถังเดินนะคะ แล้วก็เดินเดินมาเรื่อยๆ เพิ่งจะมาหลุดนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ในงวดนี้ให้เด่นเจ็ดรองสองนะคะ แล้วก็ชุดสามตัวสองตัวเพื่อนๆก็ดูนะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะคะ ต่อมานะคะ ขวัญใจ งวดที่แล้วขวัญใจก็หลุดนะคะ ไม่เดินเลย ในงวดนี้นะคะ เราก็ค่อยๆดูไปนะคะ งวดที่แล้วขวัญใจให้ให้สี่เก้าเหมือนกันนะคะ งวดที่แล้ว แต่ว่าไม่มาเนาะ ในงวดนี้สี่เก้าก็ยังอยู่นะคะ ก็มีความน่าสนใจที่สี่เก้าแล้วก็หกเก้านะคะ ในงวดนี้ เสือเอ่อ ศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะคะ ศิษย์หลวงพ่อเนืองไม่เดินมาหลายงวดนะคะ แต่ให้ดูที่ สามตัวนะคะ สามตัว สามตัวบนนะคะ คือหนึ่งเจ็ดแปดนะคะ เดินที่หนึ่งร้อยสิบหน่วยนะคะ ก็ให้ดูอันนี้ไปก่อน แล้วก็ ชุดสองตัวแล้วก็ค่อยๆดูไป เพราะว่าหลุดมาหลายงวดแล้วนะคะ ก็ให้เวลาศิษย์หลวงพ่อเนืองก่อนนะคะ เพราะว่าเคยเดินดีมานะคะ เคยเดินดีมาแล้ว ข้อมูลก็ ผ่านมาหลายงวดนะคะ เพิ่งจะมา ลงในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆดูไปก่อนเนาะ ต่อมานะคะ แต๋วจ๋า แต๋วจ๋าเป็นอย่างไรงวดที่แล้วนะคะ ตัวเด่นเขาให้เด่นสามนะคะ ซึ่งสามอยู่ล่างนะ ในงวดนี้ให้เด่นหนึ่งห้าเก้านะคะ เด่นหนึ่งห้าเก้า ส่วนงวดที่แล้วเนี่ยชุดสองตัวเข้าที่ แปดสามสามแปดล่างนะคะ ในงวดนี้เนาะ ในงวดนี้เขาให้หนึ่งห้าเก้าตัวเด่นที่สุดคือหนึ่งนะคะ แล้วก็ชุดสองตัวชุดสามตัวนะคะ เก้าสี่ชนนะคะ เก้าสี่เก้าหกชนอีกแล้วนะคะ โค้งสุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้ายให้เข้าตัวเด่นนะคะ งวดที่แล้วให้เด่นบนหนึ่งและสอง งวดนี้ให้เด่นบนสี่และแปด ก็ให้มองสี่และแปดนะคะ คือมันมีความที่ เด่นพอกันเลยนะ สี่และแปด ในงวดนี้นะคะ แล้วดูคู่ชุดสองตัวฝั่งสี่แล้วก็ฝั่งแปดนะคะ แล้วก็มีสามตัวด้วย งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ เข้าตัวเด่นทั้งบนและล่างเลย ในงวดนี้เด่นล่างห้าและเจ็ดนะคะ ฝั่งห้าแล้วก็ฝั่งเจ็ดจะเป็นคู่ชุดก็ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าตัวเองชอบอะไรยังไงบ้างนะคะ ส่วน เจนนี่จะให้ดูที่เน้นๆที่ตัวเด่นบนและล่างนะคะ เซียนพันธ์แท้ ก็ คือบางครั้งก็หาข้อมูลไม่เจอนะคะ ต้องขออภัย เซียนพันธ์แท้ก็เดินดีนะคะ ก็มีหลุด มีหลุดแล้วเขาก็จะเดินต่อนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับข้อมูลเซียนพันธ์แท้เนาะ เลขเด่นของเขาจะให้สองตัวนะคะ ตัวโตที่สีแดงนี้เนาะ งวดที่แล้วให้ห้าและหกค่ะ ก็เดินที่สองตัวด้วยนะคะ แต่จะให้มองสองและสี่เนี่ยตัว ตัวเด่นของเขานะคะว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหน่วยบนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เจนนี่ให้มองตรงนี้ด้วย แล้วก็คู่ชุดเนี่ยบางครั้งเขาก็มีหลุดนะคะ แต่ว่าถ้าดูดูแล้วอ่ะเซียนพันธ์แท้มันมีแค่สี่คู่นะคะ สี่คู่ ในงวดนี้ก็จะมีอ่าสองศูนย์ สี่ศูนย์ สองเจ็ด สี่เจ็ดนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยๆดูไปก่อนนะคะ สี่นะคะ สี่มีความน่าสนใจชนกันกับหลายท่านแล้วนะคะ ขุนพันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดชุดใหม่ที่เอามาลงให้ดูนะคะ ให้ดูที่เลข อ่าห้าตัวแถวบนนะคะ สีดำคือ หนึ่ง สอง สี่ ห้า เก้า นะคะ ห้าตัวนี้จะเดินที่หนึ่งร้อยสิบหน่วยบนนะคะ แล้วก็ดูที่ตัวเด่นให้เด่นสองรองเก้านะคะ ส่วนสองตัวแล้วก็สามตัวเนี่ยเราก็ค่อยๆดูไปก่อนเนาะ เจนนี่ให้ดูที่ตัวเด่นของเขานะคะ สี่ก็จะชนกับหลายท่านอยู่นะคะ น่าจะติดที่หนึ่งร้อยสิบหน่วยบนเนาะ ต่อมาค่ะ ยุคทับทิมนะคะ ทับทิม งวดที่แล้วเข้าที่ แปดสาม ตรงๆที่ล่างนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วมันไม่ได้มีความเด่นเลย เขา เขาไม่ได้มี แปด ที่ตัวเด่นเลยนะคะ มีแค่ สาม ตัวเดียวนะคะ แล้วคู่ชุดไปเข้าที่ แปดสาม ล่างตรงๆเลยทุกคนในงวดนี้ให้เด่นที่ เจ็ด และ สอง นะคะ แล้วก็มีคู่ชุดนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเข้าคู่ชุดที่ สอง ตัวนะคะ ของอ่าท่านนี้นะคะ ก็จะมีตัววงกลมที่เป็นตัวเน้น แล้วก็ตัวที่ไม่วงกลมก็อย่าประมาทนะคะ เพราะว่าแอบมาแบบนี้ งวด งวดก่อนนู้น แล้วก็งวด งวดที่แล้วนะคะ มาแบบนี้นะ แล้วก็ไปที่ล่างด้วยอะไรอย่างนี้นะคะค่ะ สำหรับเรียงเบอร์นะคะ เรียงเบอร์ก็จะให้ดูที่เด่นบนเด่นล่าง เด่นบนเจ็ด เด่นล่างเก้านะคะ เด่นล่างเก้า ก็ดูตรงนี้ไปก่อนแล้วก็คู่ชุดนะคะศิษย์หลวงปู่บุญนะคะ เลขหลวงปู่บุญก็เดินดีนะคะ ที่ตัวเด่น เขาให้เด่นสรุปนะคะ คือ สี่ และ แปด ชี้ชัดเลย สี่ นะคะ ที่ สิบ หน่วยเนาะ ก็จริงๆแล้ว สี่ ชนกับหลายท่านมากเลยค่ะ ในงวดนี้เนาะ สี่ จะชนกับหลายๆท่านมากเลยงวดนี้ คู่ชุด สอง ตัว สี่ศูนย์ สี่สอง และ สี่เจ็ด นะคะรวยเละนะคะ งวดที่แล้ว สอง ตัวโตๆสีดำบอกว่า เจนี่บอกว่าอะไร บอกว่าให้ดูที่ หนึ่งร้อยสิบ หน่วยบน มาหลักร้อยและหลักสิบนะคะ ในงวดนี้ สอง และ แปด จะเดินที่ หนึ่งร้อยสิบ หน่วยหรือไม่นะคะ แต่มองมองแล้ว แปด นะคะ มองมองแล้ว แปด น่าสนใจนะคะคู่ชุดสองตัวนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญที่คู่ชุดสองตัวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีเข้ามีหลุดนะคะ สำหรับรวยเละนะ ก็ดูที่ตัวโตๆนะคะ เป็นหลัก โอเค นี่ก็จะมีข้อมูลเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าสามตัวตรงพารวยยังไม่มานะคะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะเจนนี่ยังไม่ได้ข้อมูลมาเลย ก็ดูนิตยสารหวยไปก่อน เพราะว่า นิตยสารหวยก็มีความสำคัญนะคะทุกคน ค่ะ ก็ นี่คือข้อมูล ในงวดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปพบกันในคลิปถัดไปนะคะทุกคน โอเค